เอาดีเอาดีๆผ่านเดี๋ยวเจอกันถูกต้อง อยากเข้าแคนครับ เฮ้ยแคนในด้านหนึ่งมันเทสเป็น เวลานะเว้ย
Love is in the air.
เออเอาไว้ไปตีกะหรี่นะขอบคุณครับน้องควาย กุ๊กกูกุ๊กกู กูมา กูเองกูเองกูเอง
Aiming for your
กูเองกูเองเกมนี้กูเองกูเอง กูเองกูเอง เออเอาให้ดีเอาให้ดีเอ้ยป้ามันป้ามันป้ามันไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครเอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยป้ามันไม่คนเว้ยป้ามันไม่คนเออป้ามันไม่คนเอาเลยเอาเลย
Blood.
ไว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 ป้ามันไม่คน เอาคืนเลย เอาคืนเลย
I play only for you.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Aiming for your heart.
An enemy has been defeated.
มึงจะแอคอะไรนักหนาวะเฮ้
I love music, but I love you more.
ย มาเกมแรกมึงก็เวทกูเลยหรือไงวะ ใครวะ
Love
ครึ่งหลอดไอ้เชี่ยปลาไหลเจ็บ
first.
มาใหม่ครับ พี่แมนเอลสูพี่แมนไหนกูชื่อแสนในชิบหาย
Aiming for your
กูชื่อแสน เออ
What is love?
กลัวไหวกูเองกลัวเอง ขอบคุณไอชาด้วยครับผมสิบดาวขอบคุณชาด้วยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมากูมา เมียนมันเล่นดีนะเว้ยกูเห็นจังหวะโป๊กไหลช็อตละ กูบอกแค่นั้นแหละจะ
Love is in the air.
โป๊กโป๊กโดนน่าจะแตกนะตอนเนี้ยกูบอกเลยโป๊กโดนโป๊กโดนไอ้เชี่ยแม่งขึ้นหลอดวะ
An ally has been defeated.
แม่งกูโดนแม่งได้ไงวะเฮ้ย
You have
อะไรวะไอ้เชี่ย ระยะเทลแม่งกูโดนได้ไงวะ
has been defeated. Double kill.
Shunizu Basado.
มึงบ้าเปล่าไอ้ชาย เออ เกมมันบั๊กเปล่าวะ
This one is for you.
เห็นไหมเมื่อกี้ แล้วเต็มเลี้ยงกับโปรลิงเลยครับพี่
An enemy has been
I play
เกินไป
defeated.
only for you.
Aiming for
เกินไปไอ้หนุ่ม เกินไปมึงก็พูดซะกูซะกูถ่อมตัวไม่เป็นเลย มึงก็พูดซะกูถ่อมตัวไม่เป็นเลยชิบหายเกินไปป้าหนุ่ม สวยมึงต้องเรียนพอเรียนให้เกิดนะเว้ย เมเจ็บมากเมเจ็บมากพอพอไม่เล่นไม่ เล่นเมเจ็บเมเจ็บ
Music is love.
มันก้นหิวมันก้นหิวมันมีหิวคาป้อมมีหิวคาป้อมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอา
Is ten.
มันมีหิวคาป้อมมีหิวคาป้อมสวย ตอนเล่นต่อเล่นต่อเอาแค่เจ็บเจ็บพอ กูไหวกูไหวกูไหว
First shot.
เออ กูไหวเลยเอนิก กูไหวเลยเอนิก ครึ่งหลอด พี่เล่าประสบการณ์ตอนโดนกระทืบปากหน่อยครับ กูจะกระทืบปากมึงก่อนเชี่ยกูไม่เคย เอาเลยเอาเลยช่วยอยู่ช่วยอยู่เอาเลยเอาเลยช่วยอยู่ช่วยอยู่
I love music. I love you more.
You have defeated an enemy.
สวย ปาเล่นเดี๋ยว พาไปเทสแคนโปลิกเดี๋ยวพาไปโปลิกกูบอกนั่นแหละ
Witness our love.
An enemy has been defeated.
มันต้องแบบนี้ดิวะ กล้าเล่นกล้าใส่แซนเสริมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเว้ย
An enemy has been defeated.
กูบอกแค่นั้นแหละ
An ally has been defeated.
ครึ่งหลอด มีหน้าเจ็บมีหน้าเจ็บกูไหวกูไหวเอาเอาดิเอาดิ
What is love?
Shut down.
Sorry. No date for you.
You have defeated an enemy.
เอาเลยเอาเลยช่วยอยู่เอาเลยเอาเลยไม่ล้านนะไม่ล้านเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอารับนะรับนะเอารับนะรับนะเอาเลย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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เอ
An enemy has been defeated.
อมันต้องแบบนี้กันดีวะ เจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บมากโผล่โผล่หนึ่ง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  ไอ้เชี่ยแม่งโดนทุกเม็ด เออ รอกูแป๊บ
Is for you.
เบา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  เบาคุยเลยซ่อนทำอุปกรณ์นะครับชิบหายสวัสดี เอ ดี ซี ด้วย เออสวัสดีครับผม รู้เรื่องเดี๋ยวเจอกันกูบอกเลยล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจัดการเองตัวเราแม่งเล่น ขอบคุณรัชชาด้วยครับผม เปิดคอนอีกห้าเกม แต่ว่าตอนเย็นเล่นคอนอยู่แล้ว ผมทิ้ง diamond ไม่ได้ครับผมผมเกิดมาจาก diamond นะผมไม่เคยลืม
Ultimate.
I play only for you.
เฮียเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บไหวไหวไหว กูไหวกูไหวกูไหวเองกูไหวเองมาดิมาดิมาดิมึงไหวไหมมึงไหวไหม
This.
Double kill.
เออ ขอบคุณครับผมทานสิบห้าดาวขอบคุณครับ สวัสดีชลงชัยด้วยสวัสดีชลงชัยด้วยนำเจอกัน
Enemy double kill.
Aiming for your heart.
ว่าเมดแม่งเล่นดีจัดเลยนะเล่นดีหมดเลยเกมนี้เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปแข่ง
Music is love.
เดี๋ยวพาไปแข่ง บอกแค่นั้นแหละเดี๋ยวพาไปแข่ง
Nice.
เออ เอ้ยกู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 เห็นช่องกูเห็นช่อง ไอ้เต็มมึงเดินดูข้างหน้ากูหน่อย สลิมเจ็บสลิมเจ็บมากสลิมเจ็บมากไหวไหวไหวสลิมเจ็บสลิมเจ็บ สลิมกลับหลับนะสลิมกลับหลับสลิมไม่ไหวสลิมไม่ไหวสลิมไม่ไหวนะมึงมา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 เอ้ยูตุยูตุมามา
Aiming for I love music, but I love you more.
สลิมไม่ไหวสลิมไม่ไหวโดนสองเม็ดโดนสองเม็ด เออ เราจัดให้เราจัดให้รอกูแป๊บรอกูแป๊บ
Nice.
สวยว่าแล้วไงครับผม เออ แม่นขนาดนี้ยังไม่กดหัวใจแค่แสนอีกเหรอวะ นั่นโดนแตก ครึ่งหลอดไอ้เชี่ยหนึ่งเม็ดโดน
Love at
สองเม็ดโดน
first shot.
เอ้ยไอ้เชี่ยแม่งแม่งสองเม็ดโดน
Aiming for your heart.
มันวาร์ปกลับมันวาร์ปกลับ
Retreat!
เติมใจเย็นใจเย็น กูคุยเลยกิจไอ้สัตว์
Love is in the air.
ยังไม่คอนนะไอดีนี้ไดมอนด์นะไอดีนี้ไดมอนด์ทักมาเลยนะเกมหน้ามีโพนี่
An enemy has been defeated.
โพ นี่ใครจะสวัสดีพี่บอลด้วยครับผม
This one is for you.
Your team has destroyed a tower.
เมดครึ่งรอดไอ้เชี่ยโดน ไม่ได้โปรนะไม่ได้โปรไม่ได้โปร
An enemy has been defeated.
เฮ้ยรอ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 ไอ้เชี่ยพิมพ์โปรมาหมดเลย ครึ่งรอด
Aiming for your heart.
เออ
Your team has destroyed a tower.
Love at
มีนะเจ็บมีนะเจ็บมีนะไม่น่าไหวนะมีนะไม่น่าไหวนะมีนะไม่ไหวนะตอนเนี้ย
first shot.
มาไล่ไม่ไหวนะถอยถอยถอยพอเลยพอเลยพอก่อนพอก่อนขึ้นขึ้นบ้านยากขึ้นบ้านยาก ไอ้มันในบ้านมันในบ้านเออ แดนโคตรรอดเลยขอบคุณครับผม
Music is love.
แม่งตามึงถึงไว้เนี่ยไอ้เติ้ล
Witness our love.
หาย ตาแม่งถึงจัดเลย
Nice.
รู้ดีนี่ คนลงคนหล่อสาวๆตึม เอได้ดอมเจอกัน ปาน
Your team has destroyed a tower.
รอแป๊บ เมเจ็บมากเมเจ็บมากเมเจ็บมาก เรียบร้อยหนึ่งกูมากูมาอยู่กูมาอยู่กูเอาเลยกูเอาอยู่กูเอาอยู่กูเอาอยู่กูไหวกูไหว กูบอกเลยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันกูเอาเองเมส เมสแม่งย่างเอาเลยสวยสวยเลยเออ
Nice.
มาคอมโบแซนเออกูจัดเองคอมโบมึงเอาดิ คอมโบเบคแซนเซิร์ฟมา เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิกูมากูมา เออ
What is love?
กูจ่อหัวเองกูจ่อหัวเองเอาเอาเมดดิเอาเมดมึงไหวปะมึงไหวปะ เมดไม่เอาเมดไม่เอาเออ เมดไม่เอาเมดไม่เอาเมดไม่เอา กูไหวเองสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม น่ารักจังเลยไอ้เชี่ยกูไม่ใช่มาเตลไอ้ชิบหาย นรก ดูแซนเซิร์ฟครับน้องไม่ใช่มาเตล แรงลมดีองศาดี ครึ่งหลอดไอ้เชี่ยเมเจ็บเมเมเจ็บมากเมเจ็บมากแรงลมดีองศาดี เทียวเจ็บเทียวเจ็บเทียวไม่ไหวนะเทียวไม่ไหวนะปลาไหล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 ไปกูปลาไหลไปกูตันโดนแตกตันโดนแตก ไอ้เชี่ยติดเขียวติดเขียวมันมันติดเขียวมันติดเขียว พอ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  กูปวดเขียวให้แล้วนะเว้ยกูปวดเขียวให้ละ กูเอาเอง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 กูกูเอาเองกูทำให้หมดแล้ว
Love.
An enemy has been defeated.
ช่วยอยู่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 ตันโดนแตก
Love at
ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ย
first shot.
แม่งมือกูสั่นเลยว่ะ
Nice.
เออ
Your team has destroyed a tower.
แม่งเอ้ย นักแข่งชอบซื้อเคียวจังวะพี่ถูกต้อง นักแข่งเขา ซื้อเคียวไวนะ
This one is for you.
เว้ยไม่ใช่ไปไป ไอ้เชี่ยครึ่งหลอดซื้อกันซื้อกันมาซื้อกันมาปลาไหลปลาไหลซื้อเกิดมาปลาไหลซื้อเกิดมาปลาไหลซื้อเกิดมานะไม่ต้องตาม
Aiming for your
Your team has destroyed a tower.
ต้องตาม ปลาไหลซื้อเกิดมาคิวตู่คิวตู่มึงถอยมา
I play only for you.
เออ พี่ปลาไหลซื้อเกิดเหรอครับเมื่อกี้ ครับผม แม่งเอ้ย ซื้อเกิดมาเร็วจัดเลย เทียวมันมาปะวะเทียวเทียวไม่มาเทียวไม่มา
Love at first
กูเองกูเอง กูเอง
Dominating.
แรงลมนี้องศาดีเอาล่วง
Trusting.
ล่วงหนาล่วงหนาล่วงหนาเออสวยสวยสวยกูว่าไอ้เชี่ยแม่งติดโล่เมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
พี่แสนอยู่ชนเผ่าไหมคะ อยู่ชนเผ่าไหนคะ
Witness our love.
มูเสือดำ เย็ดอย่างเดียว
Love.
ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ยปัดสายกู แม่งเอ้ยปัดสายกูแม่งไม่ไม่ damage แม่งขาดหรือว่าปัดสาย
Team has destroyed a tower.
ไอ้เชี่ยโดนโดนโดนนะโดนนะโดนนะไหวไหวนะไหวนะสวยสวยไหวนะไหวนะมันไม่ไหวนะ ปลาไหลไม่ไหวนะปลาไหลไม่ไหวนะไปว่าอะไรปลาไหลไม่ไหวนะไอ้เชี่ยไอ้ชิปหมดชิปหมดชิป
This
หมดชิปหมดชิปหมดถอยถอย
is for you.
ไม่ตายไม่ตายเออ
I love music, but I love you more.
มูเซอร์ดำใจห้าหกครับผม ต้อง เออ
Nice.
หน้าหี เรียบร้อยหนึ่งเออรอแป๊บรอแป๊บกูมากูมากูมา พวกโดนน่าจะแตก ไม่แตกนะครึ่งรอดนะครึ่งรอดจริงนะกลับกลับนะกลับมันกลับบ้านนะมันกลับบ้าน เออ มันกลับบ้านมันกลับบ้านรอกูแป๊บรอกูแป๊บ เออมันกลับบ้านเอเอเมียดแม่งโป๊กดีจัดเลย เออรอแป๊บกลับบ้านกลับมันกลับบ้านมันกลับบ้านซันเดย์ซันเดย์ เย่ เทลครึ่งรอดนะเทลครึ่งรอดนะเทลไม่ไหวนะเทลไม่ไหวนะ ไปไล่เจ็บนะสองพันเจ็ดนะสองพันเจ็ดนะสองพันเจ็ด
Let the love
ไอ้เชี่ยเมดเจ็บมากมันไม่กล้าออกมาเลย แต่อยากลอง test clan
What is love?
จะ test clan เหรอครับ น่าจะเดือนหน้าครับเปิด test clan น่ะ น่าจะเดือนหน้าครับเปิด test clan น่ะ ครับผม แม่นขนาดนี้ยังไม่กดหัวใจให้แฟนเหรอวะ ไอ้เหี้ยรับนะรอดช่องเชเวลากอง รอดช่องเชเวลากองเอาเลยเอาเลยแสนทำไว้มาแล้วสวยไอ้เชี่ยแม่งเทียวตายได้ไงวะ
Double kill.
ว่าละเจอลอดช่องชเวดากอง หาย
Ultimate.
เออ เออมึงรอมึงรอก่อนมึงรอก่อน
An ally has been defeated.
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา มึงรอกูแป๊บมึงรอกูแป๊บ กูไปกูไป เออ
Team has destroyed a tower.
เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งสามทางนะเว้ย ไอ้เกียรติคู่ต่อสู้การให้สามทางไอ้ยูตูยูตู
Legendary!
ยูตูเมตึงมึงเล่นกับแสนเสือมึงต้องสามทางนะเว้ย เออ มึงต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้กูอยู่ก่อนเรียกกูยังต้องสามทางเลยเออ พูดดิ เออ
Love.
ใช้ได้ไปบนไปบนไปบน เฮ้ยเฮ้ยตันโดนแตกตันโดนแตกนะตันโดนแตกนะตันโดนแตกนะตันโดนแตกเฮ้ยคิวตู้คิวตู้คิวตู้ตันโดนแตกนะเอาเอาเทวเอาเทวนะ มึงตันโดนเทวแตกเลย ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ยกับตายนะกะ อะก็
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
อ้าว แม่งตายหมดแล้ว
I love music, but I love you more.
ไอ้เชี่ยเอาทำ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 มาทำมา
Onslaught. Double kill.
ใช้ได้ สวัสดีพี่โชคด้วยครับผมสวัสดีพี่โชคด้วย คิวตู้กูบอกตามทาง มึงกลัวแพ้อะไรนักหน้าวะคิวตู้
I play only
สวัสดีพี่โชคด้วยครับ กูบอกว่าตามทางไอ้เชี่ย แม่งเอ้ยคิวตู้กูเตะออกจาก